สัพเพสังสังฆภูตานัง สามัคคีวุฒิสาธิกา ซึ่งแปลความหมายว่าความพร้อมของปวงชน ผู้เป็นหมู่ยังความเจริญให้สำเร็จนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาไหว้พระวัดสัตหีบ หรือวัดหลวงพ่ออี วัดนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ด้านหลังของวัดติดทะเล วัดนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2442 ในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 21 กันยายน 2463 ต่อมาได้ยกฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ เมื่อปีพ.ศ. 2557 ปัจจุบันวัดหลวงพ่ออีมีพระครูทัศยคุณากร วรรณทัศนิโย เป็นเจ้าอาวาส แต่ก่อนพระครูวรเวทมุนี หรือหลวงพ่ออีเป็นเจ้าอาวาสรูปแรก ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2442 ถึงปีพ.ศ. 2489 หลวงพ่ออีท่านเกิดที่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2408 ท่านอุปสมบทเมื่อปีพ.ศ. 2433 ขณะมีอายุได้ 25 ปี หลวงปู่อีท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2489 สิริอายุได้ 82 ปี พระเกจิอาจารย์นามพยางค์เดียวนิยมเรียกผูกติดกัน คือ จาดจงคงอี หลวงพ่อจาด คังคสโล วัดบางกระเบา จังหวัดปราจีนบุรี หลวงพ่อจง พุทธสโล วัดหน้าต่างนอกอยุธยา หลวงพ่อคงธรรมโชโต วัดบางกระพ้อม อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม และหลวงพ่ออีพุทธสโล วัดสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โอเคนะครับเพื่อนๆ